ใหญ่ฝันดีปลื้มใจเป็นอากง หลงน้องเจล่า สุขไม่น้อยมีสมาชิกใหม่ ตั้งแต่วันแรกที่หลานเจล่าลืมตาดูโลกอีกไม่กี่วันก็จะอายุครบ 2 เดือนแล้ว ด้านคุณตาหรืออากงใหญ่ฝันดีก็เห่อหลานหนักมาก อุ้มเองเลี้ยงเองกับมือ คอยอ่านหนังสือและร้องเพลงกล่อมหลานนอนเป็นประจำ งานนี้คุณแม่ป้ายแดงจินนี่จุฑาภักดิ์แทบไม่ต้องเหนื่อยเลยสักนิด แถมตอนนี้ในอินสตาแกรมฝันดีของใหญ่ฝันดีก็มีแต่รูปและคลิปของหลานสาวตัวน้อยเต็มไปหมด แม้บางวันกงกงจะแอบบ่นว่าเลี้ยงหลานเจล่าก็ว้าวุ่นบ้าง ฮ่าฮ่าแต่เชื่อว่ากงกงก็มีความสุขไม่น้อยที่มีสมาชิกคนใหม่เพิ่มเข้ามาในครอบครัว แล้ววันนี้ก็ได้รวบรวมโมเมนต์น่ารักน่ารักกงกงและหลานเจล่ามาฝากกัน ดูแล้วก็จะอดยิ้มตามไปด้วยเลย